สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเจอกันวันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีที่ว่านั้นก็คือราศีมีน คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายน ท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นการทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆเป็นการทำนายดวงแบบสั้นๆ ก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่าไปอินกับสิ่งที่ผมทำนายมากนักนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับราศีมีนมหาเฮงอันดับที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ exclusive ตัวต่อตัวเลยเป็นดวงของเราคนเดียวไม่ใช่ดวงแบบกว้างๆแบบนี้สามารถที่จะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็เบอร์เดียวกันนี้สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมหมอ กฤษณ์ Surely แล้วก็อยากจะร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ก็คือกุฏิให้กับวัดชัยมงคลหรือว่าวัดป่าไร่บ้านน้ำดุกเหนือตำบลปากช่องลมสักเพชรบูรณ์ก็สามารถที่จะโอนเงินหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่โอนเงินเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันพร้อมทั้งร่วมสร้างน้ำทำบุญด้วยกันด้วยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยกับราศีมีนมหาเฮงอันดับที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นกันที่การงานก่อนขึ้นชื่อว่าอันดับที่หนึ่งแล้วทางด้านการงานผมมองเลยว่าทุกอาชีพในช่วงปักนี้ราศีมีนอยู่ได้ในทิศทางที่ดีมาก คนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นนายแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมอคนที่รับราชการในทุกกระทรวงทบวงกรมรวมถึงคนที่ทำงานแบงก์ธนาคารคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกรถราท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกสวยๆงาม beauty shop ต่างๆโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านเกษตรกรรมก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้ดวงของคุณโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูที่สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราหวังตั้งใจชาวราศีมีนยังมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นหากแม้นท่านใดที่กำลังอยากจะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการหรืออยากจะย้ายไปทำงานยังจังหวัดที่เราพำนักพักพิงอาศัยอยู่อยากจะย้ายกลับไปยังบ้านถิ่นถิ่นฐานบ้านเกิดก็สามารถทำเรื่องได้หรือท่านใดที่กำลังอยากจะไปร่ำเรียนศึกษาต่อยังต่างประเทศหรืออยากจะขอผู้หลักผู้ใหญ่คุยธุรกิจเรื่องของการงานนั่นนี่นั่นราศีมีนทำได้เลยในช่วงปักนี้แม้จะเหลือเวลาอยู่อีกแค่ สี่ห้า วันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดวงของเรามันโดดเด่นแล้วก็บริบูรณ์มากต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่อันดับที่หนึ่งมาช้าพอดีจะทำตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่พอดีว่าเมื่อเช้านี้ โรคเก่ากำเริบนะครับก็ว่าจะไปโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ได้ไปก็ต้องทำให้มันหายอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเป็นโรคที่ไม่เคยเป็นมาก่อนได้จะมาจากการฉีดวัคซีนนะครับโควิดนั่นแหละนะครับก็เลยกลายเป็นโรคนี้ขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นแล้วนะครับก็เลยออกมาทำวันนี้กันนะครับ ในส่วนของคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปดวงการงานโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์สำหรับอุปสรรคปัญหาในรอบวันนี้คนราศีมีนอันดับที่หนึ่งไม่ได้ปรากฏว่าจะมีอะไรเพราะทุกอย่างดูราบรื่นบริบูรณ์สมบูรณ์แม้กระทั่งเรื่องราวของความรักได้เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลช่วยเหลือมันแม้จะเป็นการทำนายดวงในระยะเวลาสั้นๆก็ตาม แต่ความรักหรือการงานการเงินชาวราศีมีนมันคาบเกี่ยวไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีได้นั่นเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆคนราศีมีนรอบปักนี้ทั้งการงานทั้งการเงินถือว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ผมจะพูดรวบไปเลยนะครับว่างานกับเงินมันจะอยู่ในทิศทางเดียวกันการทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารซื้อบ้านซื้อช่องราศีมีนทำได้เลยวันนี้เป็นวันอังคารพรุ่งนี้พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก่อนจะสิ้นเดือนนี้สามารถยื่นเอกสารทำธุรกรรมทางการเงินได้เลยและสมบูรณ์บริบูรณ์ดังที่หวังตั้งใจหรือหากแม้นอยากจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่จะขอเคลียร์เรื่องของการงานหรืออยากจะไปขอสัมปทานนู่นนี่นั่นรวมถึงอยากจะไปคุยเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานราศีมีนไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยดวงของคุณโดดเด่นดาวพฤหัสจรเข้ามาสู่เรือนเกิดส่งผลทำให้เจ้าชะตาโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์หมอดูคนไหนจะว่าอะไรยังไงช่างเขาผมหมอกิจ Surely ผมจะพูดแบบนี้ ดวงชาวราศีมีนเป็นดวงที่กำลังโดดเด่นกำลังบริบูรณ์สมบูรณ์คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักทุกอย่างลงตัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดอยากลงทุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราศีมีนท่านใดอยากจะขายบ้านอยากจะขายที่ทำได้บริบูรณ์สมบูรณ์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะเปิดสิ่งดีๆให้กับคนราศีมีนซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะครับว่าเรื่องราวของการงานกับการเงินชาวราศีมีนเดินมาคู่กันความรัก เจอคนที่อายุมากกว่าเป็นความรักที่บริบูรณ์เป็นความรักที่จะเติบโตแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนต่อไปในภายภาคหน้าบางคนคบหาดูใจกับคนต่างชาติมีดวงที่จะตกล่องปลองชิ้นมั่นหมายแต่งงานแต่งการกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปหาเลิกหายามหรือว่าไปต่างประเทศไปหาแฟนไปหาสามีที่อยู่ยังต่างประเทศหรือหากแม้นคนราศีมีนท่านใดเนี่ยนะครับกำลังอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะโอบอุ้มช่วยเหลือบางคนเป็นเจ้าของอ่าทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ในงานร้านซ่อมนู่นนี่นั่นหรืออยู่ในโรงงานเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกแล้วอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเฒ่าแก่ใจดีป้อนงานให้กลายเป็นคนที่เติบโตขึ้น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 จนประสบความสำเร็จนี่คืออานิสงส์ของคำว่าราศีอันดับที่หนึ่ง การเงินบริบูรณ์สมบูรณ์คับคั่งมั่งมีแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนราศีมีนยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภการเงินจรมาถึงในรอบปักนี้มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งชุดห้าใบสามใบหรือชุดสี่ใบ สาม สี่ ห้า เป็นชุดที่ราศีมีนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ทั้งหมดอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคน ราศีมีนเป็นคนที่มีโอกาสจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บางคนอาจจะสองใบสามใบสี่ใบแต่บาแต่ราศีมีนก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องได้ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ที่ศรัทธาความเชื่ออยู่ที่บุญกุศลที่เราทำด้วย เพราะฉะนั้นภาพรวมๆเรื่องงานเรื่องเงินชาวราศีมีนรอบปังนี้สมแล้วกับเป็นมหาเฮงอันดับที่หนึ่งคุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยากจะลงทุนทำอะไรก็มักบริบูรณ์สมบูรณ์อยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินในระบบมาจัดเต็มทุกระบบเงินนอกระบบเองก็โดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่แพ้กันอุปสรรคปัญหาไม่ได้มีให้ต้องกังวลใจ หากอยากจะทำอะไรอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อได้และที่สำคัญที่สุดเนี่ยบอกอย่างหนึ่งรถราที่คุณเพิ่งซื้อมาบอกเลยว่ามันจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้บางคนอาจจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาได้ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนกลายเป็นว่า กทรถสี่ตัวเรียงเป็นตับเลยนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งชัดเจนบริบูรณ์มาก บางคนอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นรางวัลที่สามรางวัลที่สี่หรือสามตัวท้ายหรือสามตัวหน้าหรืออาจจะเป็นสามตัวบนตรงๆก็สุดแท้แต่ว่าบุญธรรมกันแต่งแต่แน่นอนราศีมีนโดดเด่นอันดับที่หนึ่งมหาเฮงมากๆเลยล่ะครับ คนราศีมีนรอบปักนี้หากต้องการอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองให้โดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์มากกว่าที่เป็นอยู่ ผมหมอกฤษณ์ Surely แนะนำให้ทำบุญด้วยการสร้างธรรมาสน์หอระฆังรวมถึงบริจาคหลอดไฟสายไฟรวมถึงการทำบุญสร้างรถฉุกเฉินตามโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆโดยการบริจาคปัจจัยร่วมบุญตามกำลังศรัทธาที่เรามีแล้วหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดบุญกุศลตรงนี้จะนำพาชาวราศีมีนก้าวสู่ความคับแค้นที่เคยเป็นมานำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ในเวลาไม่กี่วันข้างหน้า ราศีมีนบางท่านหนึ่งมิถุนายนผ่านไปช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเย็นเฮลั่นกลายเป็นเศรษฐีใหม่ขึ้นมาทันทีทันใดด้วยผลบุญด้วยอานิสงส์ที่คุณได้เคยสั่งสมอบรมมานั่นเอง ผมดูมานี่จนจะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าราศีมีนนี่มาน้อยมาก บางทีอาจจะเป็นอันดับที่หกที่เจ็ดแต่มาในวีคนี้เนี่ยราศีมีนเนี่ยขึ้นสู่ทะยานสู่อันดับที่หนึ่งเลย ถือได้ว่าไม่ธรรมดาหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นหมอดูท่านใดโหราศาสตร์ท่านใดนักโหราศาสตร์ท่านใดจะพูดว่าอย่างไรก็ตามแต่ผมมองว่าดาวราชาโชคหรือว่าดาวพฤหัสอันเป็นดาวใหญ่ให้คุณให้โชคของคนราศีมีนโคจรเข้าสู่เรือนเกิดทับลักษณ์ส่งผลให้คนราศีมีนโดดเด่นสมบูรณ์ สำเร็จดังที่ปรารถนาเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างบุญกุศลเป็นสิ่งสำคัญมากๆเมื่อคนราศีมีนทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหากต้องการที่อยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอบปักนี้ควรจะไปทิศไหนอย่างไร อันดับที่หนึ่งปักนี้ต้องบอกว่าทิศมงคลนำโชคครบเลยทั้งสี่ทิศอยู่ทิศไหนเหนือใต้ออกตกไปทิศที่เราอยู่ได้เลยได้ทุกที่แต่ถ้าเราไม่ทราบว่าจะไปทางไหนอย่างไรแนะนำอย่างนี้เข้ากราบขอพรกับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีจะเป็นลพบุรีหรือจะเป็นที่เพชรบูรณ์ก็มีทั้งสิ้นนะครับหรือจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพระไสยก็ได้หลวงพ่อโสธรก็ได้หรือจะเป็นหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรหรือจะเป็นองค์หลวงพุทธพระพุทธสิหิงค์นะครับที่เชียงใหม่หรือที่ที่กรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันสุดแท้แต่ว่าเราสะดวกตรงไหนอย่างไรคนราศีมีนไปไหว้ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศนำพาความโชคดีมาให้กับคนราศีมีนอยู่แล้วเพราะนั้นทิศทั้งสี่คือทิศมงคลเวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อได้หมดเลยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเมื่อชาวราศีมีนทำบุญสุนทานแล้วไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันว่าดาวคู่มิตรเป็นอย่างไรแล้วเลขมงคลเป็นแบบไหนวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร คนราศีมีนเนี่ยนะครับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมสูงอายุไม่น่าจะเกินสักห้าสิบปีคนนี้จะมาจากสองทิศคือทิศใต้กับทิศเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีทิศใต้กับทิศเหนือขาจรจะมาจากสองทิศนี้แต่ถ้าจะซื้อกับแผงประจำให้ดูผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ได้ทั้งสี่ทิศก็คือเหนือใต้ออกตกได้หมด สำหรับเลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากกทรถที่เราได้มาที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วผนวกเข้ากับเลขความฝันฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วเราสามารถนำเอาอายุของท่านมาแทงเป็นหวยได้แต่ถ้าไม่ได้ฝันเลยไม่มีเลขใหม่เลยคนราศีมีนให้เอาเลขนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าตัววันที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งเพราะนั้นท่านใดที่ซื้อวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ถือว่าดวงมีโอกาสอยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อแท้ใจซะก่อนนะครับเวลาที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือ เก้านาฬิกาสิบเก้านาที สิบนาฬิกาสิบเก้านาที สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีสถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของชาวราศีมีนอันดับที่หนึ่งคือหน้าธนาคาร หน้าโรงพยาบาลหน้ากองสลากศูนย์ราชการทุกแห่ง วัดวาอารามต่างๆที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันทั่วๆไปหน้าร้านจำหน่ายเครื่องสำอางบิวตี้ช็อปทั่วๆไปหรือจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมได้ทั้งสิ้น คนราศีมีนสามารถเสี่ยงโชคได้แต่ควรจะเน้นเป็นผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะดีที่สุดในงวดนี้จะส่งผลดลบันดาลให้เรามีโอกาสดีๆถ้าคนราศีมีนท่านใดรู้สึกว่าไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปสามารถที่จะให้คนขายเป็นคนหยิบจับให้ได้เลยนะครับเพราะดวงชะตาของเรากำลังเดินทางมาสู่ทิศทางที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากๆสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกำลังเป็นไปในทิศทางที่บริบูรณ์สมบูรณ์เพราะฉะนั้นสมแล้วกับเป็นมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภต่างๆมากันครบทั้งสี่ทิศเพราะฉะนั้นก็ทั้งที่เหลืออยู่ที่คนราศีมีนเองว่าคุณจะปฏิบัติคุณจะทำได้ไหมในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ จากวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งรวมถึงวันที่หวยออกก็คือหกวัน ในช่วงระยะเวลาหกวันคุณจะสามารถทำอย่างที่ผมแนะนำได้หรือไม่ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา หมั่นทำบุญสุนทานตามที่ผมแนะนำมาแล้วเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องผนวกเข้ากับบุญเก่าที่เราเคยทำในภพภูมิก่อนด้วยยิ่งถ้าใครเป็นคนสายบุญอยู่แล้วชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้วรับรองได้เลยว่างวดนี้คุณต้องถูกแน่ๆไม่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่งแต่ถ้าดวงดีมีโชคคุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นขอดีแสดงความยินดีกับคนที่เกิดราศีมีนล่วงหน้าทุกๆท่านเลยนะครับ เอาละครับเหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดราศีมีนมหาเฮงอันดับที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนกับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงท่านใดนะครับที่อยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเองอยากจะดูดวงกับผมก็สามารถที่จะ add ไลน์ดีเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรืออยากจะร่วมบุญสร้างน้ำทำบุญร่วมกันและก็สนับสนุนช่องของผมก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยวันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับการสรุปดวงทั้งหมดที่เหลืออยู่มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ